ไร่พบรักแดนสวรรค์อำเภอพบพระเตรียมเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าชมขานรับนโยบายรัฐบาลสำหรับการเปิดประเทศ หนึ่ง พฤศจิกายนนี้ค่ะ
บรรยากาศแหล่งท่องเที่ยวในพื้นที่อำเภอพบพระจังหวัดตากส่งสัญญาณจะกลับมาคึกคักอีกครั้งหลังจากกระแสรัฐบาลเตรียมเปิดประเทศในวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ ซึ่งการท่องเที่ยวและแหล่งท่องเที่ยวในพื้นที่อำเภอพบพระเงียบเหงามานาน เนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า โดยอำเภอพบพระเป็นพื้นที่เกษตรกรรม ประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพ ปลูกผัก ปลูกพืชไร่ ปลูกสวน ด้านสภาพพื้นที่ทางภูมิศาสตร์ ซึ่งเป็นพื้นที่ภูเขาสูงและที่ราบสูง จึงมีแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติมากมาย เช่น น้ำตก บ่อน้ำร้อน สวนอะโวคาโด สวนทุเรียนเป็นต้น ในส่วนของพื้นที่อุทยานน้ำตกพาเจริญ และน้ำตกป่าหวาย ก็ถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญเช่นเดียวกัน ซึ่งทางด้านพื้นที่อุทยานได้ปิดทำการตามมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า ตั้งแต่มีคำสั่งปิดมาจนถึงปัจจุบัน สำหรับไร่พบรักแดนสวรรค์หรือแกรนด์แคนยอนพบพระ ซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตร เกิดจากความสำนึกรักบ้านเกิดของนางสาวขัตติยาชุมเกิดเจ้าของไร่พบรักแดนสวรรค์ ซึ่งเรียนจบในระดับปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ภาคอินเตอร์ แล้วกลับมาอยู่บ้านเกิดทำให้มีมุมมองแรงบันดาลใจ ในการทำแหล่งท่องเที่ยวขึ้นมา โดยนางสาวขัตติยาชุมเกิดเปิดเผยว่า ตนเองอายุ ยี่สิบสอง ปีจบการศึกษาที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ภาคอินเตอร์ ซึ่งตนเองเกิดและอาศัยอยู่ที่บ้านเกษตรพัฒนาตำบลพบพระอำเภอพบพระจังหวัดตาก เห็นธรรมชาติที่นี่สวยมาก เนื่องจากทางบ้านทำอาชีพเพาะต้นกล้าอะโวคาโดขาย มีพื้นที่ ยี่สิบหก ไร่ ที่บ้านห้วยนกแลหมู่ที่ เก้า ตำบลช่องแคบ อำเภอพบพระจังหวัดตาก ตนจึงมีแนวคิดในการอยากทำสถานที่ท่องเที่ยวเชิงเกษตร ก็เลยนำต้นองุ่นสตรอเบอรี่และดอกไม้หลากหลายสายพันธุ์มาปลูก เพื่อเป็นที่ท่องเที่ยวเชิงเกษตรแห่งใหม่ ของอำเภอพบพระ ไร่พบรักแดนสวรรค์ตั้งอยู่ที่เส้นทางสายแม่สอดอุ้มผาง กิโลเมตรที่ สามสิบ ถึง สามสิบเอ็ด หลังป้อมตำรวจบ้านห้วยนกแลเลขที่ เก้าสิบเก้าทับสิบเก้า หมู่ เก้า ตำบลช่องแคบ อำเภอพบพระจังหวัดตาก นอกจากในสวนมีดอกไม้ผลไม้นานาชนิดแล้ว ยังมีกิจกรรมอื่นๆ เช่น ให้เช่ารถ เอ ที วี ชมไร่ชมสวน และเช่ารถ ฟอร์มูล่ามงสำหรับขับเล่นอีกด้วย ทั้งนี้ไร่พบรักแดนสวรรค์จะเปิดให้บริการนักท่องเที่ยวได้เข้าชม ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน ส องพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในส่วนของมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า ทางไร่พบรักแดนสวรรค์ได้มีมาตรการให้นักท่องเที่ยว ต้องสวมหน้ากากอนามัยตลอดการเข้าชมไร่ มีการเว้นระยะห่างและต้องตรวจ วัดอุณหภูมิร่างกายพร้อมทั้งล้างมือฆ่าเชื้อก่อนเข้าไร่ด้วย สามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ หก หนึ่ง หก หนึ่ง ห้า สี่ สี่ หนึ่ง สี่ หรือทางเพจ เฟซบุ๊ก ไร่พบรักแดนสวรรค์
ค่ะ แล้วนี่ก็คือไฮไลท์ของไร่พบรักแดนสวรรค์นะคะ คือเรามีรถฟอร์มูล่ามง ยี่สิบห้า คัน บนพื้นที่สนามจำลองแห่งเดียวในตากจังหวัดตากแห่งแรกค่ะ ไร่พบรักแดนสวรรค์ได้นำเข้าดอกคอล่าลิลลี่มาให้ลูกค้าได้รับชมจากต่างประเทศเลยค่ะ ซึ่งมีหลากหลายสีสันมาก แล้วก็เราก็ยังมีต้นองุ่นหลากหลายสายพันธุ์ให้ลูกค้าได้เข้ามาเซลฟี่เมื่อองุ่นได้ผลแล้ว แล้วก็มีผักไฮโดรโปนิก สำหรับคนที่ชอบทานอาหารปลอดสารพิษ ได้เข้ารับชมค่ะ ปกติพื้นที่ตรงนี้เนี่ยเป็นพื้นที่ที่ปลูกอะโวคาโด แล้วการปลูกอะโวคาโดเนี่ยเราจะเว้นระยะห่าง ในช่องที่เราเว้นระยะห่างเนี่ยเรายังไม่ได้ปลูกอะไร จากการที่เราไปเรียนสมัยที่เรียนเนี่ยเราได้ไปท่องเที่ยวในต่างจังหวัดและต่างประเทศ เราก็ได้ไปเห็นพื้นที่ที่เขามีดอกไม้สวยๆ มีน้ำตก มีที่สวยๆ และมีกิจกรรมรถฟอร์มูล่ามรถ เอ ที วี เราจึงนำสิ่งเหล่านั้นเนี่ยกลับมาประยุกต์ในที่ของเราบนพื้นที่ สิบหก ไร่ ไร่พบรักแดนสวรรค์นะคะ ได้มีกิจกรรมให้เช่ารถ เอ ที วี ถึง สิบสอง คันค่ะ ลูกค้าสามารถขับรถ เอ ที วี ชมดอกไม้หลากหลายชนิดของสวนเรา และยังมีเรายังมีสวนสนามออฟโรด ชมชมวิวบนแกรนด์แคนยอน ลูกค้าสามารถเอา เอ ที วี ขับไปชมได้เลยค่ะ